ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเมื่อกี้มันคือตันการตัดต่อให้มันมี ฉันน่ะเป็นมือ snipe ที่โหดที่สุดบนโลกใบเนี้ย
แต่ฉันมี skin snipe ด้วยนะ
เรื่องของแก skin ไม่เกี่ยว ฉันน่ะเก่งที่สุดบนโลกใบนี้ <laughs> ฉันบอกแล้วฉันเก่งที่สุดบนโลกใบนี้เชื่อฉันป่ะ เฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะน้องชาย น้องชายเฮ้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 ยเก็บสองเลยอ่ะ น้องชายทำไมตันเก่งจังครับทำไมตันเก่ง
snipe กับอาร์คทุกตัวนะ snipe กับอาร์คทุกตัวนะ
ทำไมตันเก่งจังครับทำไมตันเก่งจังครับไม่เก่งนะครับ
ก็ฉันคือมือ snipe รองจากพี่ดิวไง
อ๋อว่าแล้วทำไมเก่งจัง
ฉันคือลูกศิษย์พี่ดิว
เฮ้ยเฮ้ยตัน ตันมันจะฆ่าพี่มันจะฆ่าพี่ <laughs> พี่ว่าแล้วพี่เป็นมือ snipe ที่เก่งที่สุดในโลก เฮ้ยตาลมันวางระเบิดมาเนี่ยมันปาระเบิดมา
เหรอวะ
มันปิวแล้ว เฮ้ยแกโปวะเนี่ยแกโปวะเนี่ย
โอ้ยฉันจะโปรอะไรถ้าโปรฉันก็ต้องยิงเม็ดเดียว snipe โดนหัวแล้วดิ
ตันโปท่านผู้ชมตันโป
มันไม่ได้โปรแต่เล่นมือเปล่าเนี่ย
แบนมันแบนมันมันโป
ได้ยินเสียงหน้าจอปะ
ตันแกโปอ่ะ
เนี่ย เล่นเองเนี่ย
ฉันว่าแกโปอ่ะตัน
ทำไมฉันไม่ได้โปร
แกโปอ่ะไม่งั้นถ้าแกไม่โปอ่ะแกก็โปอ่ะเออ ถ้ายิงทุกอย่างให้มันเนาะฉันน่ะเป็นมือ snipe ที่โหดที่สุดในโลก เฮ้ยฉันบอกแล้วฉันเก่งฉันเป็นมือ
หัวแตก
snipe ที่โหดที่สุดบนโลกมันก็เงี้ย เออพวกเราเป็นสายฟรี
แล้วทำไมแกได้แค่ 1 kill ทำไมฉันล่อไป5 kill แล้วอะ
เพราะว่าฉันเป็นมือ snipe ที่โหดที่สุดในโลกไง
ถูกต้องถูกต้อง
มือ snipe ที่ดีอ่ะต้องฆ่าได้แค่ number one แกรู้ป่าวว่าลูกผู้ชายอ่ะรู้จักคำว่าหนึ่งก็พอแล้ว เป็นคำพูดของในเรื่องกินธรรมะ ยิงไอวอลมาให้แตกเป็นขี้เลย
ยิงไอ้วอลมันให้แตกเป็นขี้เลย พี่มันจะตายแล้ว เอาไปบุกมันเลย ไม่ได้จริงแก
ฉันเป็นมือสไนที่โหดที่สุดบนโลกเว้ย
เออและ มาพูดดีกว่า
ไม่คือพี่ถ้าพี่ติวเล่น snipe พี่ติวจะโหดไงแต่นี้มันไม่ใช่ snipe เว้ยเข้าใจเปล่า
มีที่ซุ่มไหมเอาปะ
เอ้ยตันทำไมเมื่อกี้มันวิงวิงอะอะไรนะ
แปด
แล้วทำไมพวกเราต้องโยนระเบิดก่อนทุกตาเลยวะพี่ช่วยตันพี่ติวไม่เข้าใจ ตาไม่ดูตายอ่ะมันโปตามันโป มันโป
มันไม่ได้โปรหรอกแต่แค่เราสองคนมันกากเอง
แบน ต้องแบนเราต้องแบนมันโปไอ้ตันเมื่อกี้ชัดเจนเลย
อย่าแบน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 พวกเราสองคนมันกากเอง
มันโป มันโป
อย่าไปกล่าวหาคนอื่น พี่ติววิ่งอ่ะ
เออดูยังไงก็รู้ว่ามันโปเมื่อกี้ ใครมันจะยิงอะไรมาวะเสียเลือดอีกแล้วไอ้ตันเนี่ย ตันที่จะตายมันบังอาจมาทำร้ายพี่ติวอ่ะ
เกือบตายแล้วพี่เข้า
โอ้ตันกระจอกอ่ะตันกระจอกอ่ะ
พี่กระจอกเดี๋ยวพี่ก็ตายตาม มาดูครับเรามาจับตาดู จับตาจับตูดดูคนนี้หน่อยนะครับ
พี่ติวบอกแล้วพี่ติวเป็นมือสไนที่โหดที่สุดบนโลก ไม่เคยเชื่อกันเลย
เรียบร้อยจับตาจับตูดเรียบร้อย
ตานที่ติวเอาจริงแล้วพี่ติวเอาจริงแล้วนะ พี่ติวเอาจริงแล้ว
เอาจริงเหมือนเดิมไหมพี่เอาจริงก็เหมือนเดิม
อันนี้พูดจริง ไม่ ล้อเล่นละไม่ล้อเล่นละพี่ติวเอาจริงละ พี่ติวเอาจริงแล้วเว้ย ถ้าพี่ติวเอาจริงอะไม่ว่าใครก็สู้พี่ติวไม่ได้ ตอนเห็นที่มือพี่ไหมมันมี snipe ถืออยู่อะ
โม โมโม
พี่ติวเป็นมือ snipe ที่โหดที่สุดบนโลกยังไม่ได้
ใต้แกตายวะ
ไอ้ แม่งไอ้นี่แม่งโคตรทุเรศเลยอะนะให้พี่ติวโชว์เลยอะเอ้ย โหตันกระจอกอะ
โคตรทุเรศ แกโคตรทุเรศเลยอ่ะพี่ติว
ตัน ทำไมตอนแรกเราชนะมันแล้วทำไมตอนหลังเราแพ้มันวะ
มา
ตันอันนี้เอาใหม่นะพี่ติวเอาจริงละเออพี่ติวเอาจริงละ
พี่
พี่ติวเอาจริงละ
เริ่มบุกเลย
ตาพี่ติวจะเอาจริงแล้ว
ปาแฟดไปให้มา
เอาจริง
What the
พี่ติวจะเอาจริงแล้วไม่มีใครสู้พี่ติวได้
ต้องก้มหน้ายอมรับ
พี่ติวเอาจริงพี่ติวเอาจริง
ตอนนี้แล้วก็ตามต่อไปได้ปะ
ได้ได้พี่ติวเอาจริงพี่ติวเอาจริง
พี่ติวเอาจริงแล้วเหรอเฮ้ยพี่ติวเอาจริงแล้วเหรอ
เออเอาจริงละ
ขอเดียวอันนึง
เอาจริงละพี่ติวเอาจริงแล้ว
พี่ยกเลิกคลิปไปยังเนี่ย
ยังพี่ติวเอาจริงละ
เรามาจับตาดูฉากโขกเหรอกูยังไม่ทันขับคำเลยตายซะแล้ว
พี่ติวเอาจริง ทุกคน
พี่ติวเอาจริงแล้วเหรอ
ทุกคนจะได้เห็นความแข็งแกร่งของพี่ติวอะ
ถ้าคุณกับ
ไม่คุยไม่คุยพี่ติวเอาจริงแล้วพี่ติวเอาจริงแล้ว
พี่ติวเอาจริงแล้วเหรอแต่
เออ
พี่ติวลืมไปแล้วพี่ติวอัดคลิปไปแล้วอะ
ท่านผู้ชมทุกคนจะต้องรู้ว่าพี่ติวเก่งเลย เมื่อกี้พี่ติวแค่ฟอร์มเฉยๆจริงพี่ติวเก่งมาก ไม่มีใครสู้พี่ติวได้แค่พี่ติวเอาจริง
เมื่อกี้พี่ติว เราโดนไล่เป็นขี้เลย
อะไรเมื่อกี้พี่ติวไม่ได้เอาจริง เดี๋ยวตันดูนะคราวนี้พี่ติวเอาจริงแล้ว
จริงหวังไว้ได้เอาจริง
พี่ติวเอาจริงแบบจริงๆแล้ว
ก็เข้าไปไฟต่อก็กาย จะได้เล่น3 คนมา
ไม่ได้ถ้ามีคนมาแจมด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่ติวก็กากอะดิ
ป๊าป๊าก็เป็นมือสไนเป็นปืนที่ป๊าป๊าถนัดเหมือนกัน
เฮ้ยไม่ใช่พี่ติวอ่ะพี่ติวเป็นมือสไนที่โหดที่สุดบนโลกนะป๊าป๊าตันไม่สู้ได้ยังไง อะไรครับ ไม่รู้ครับ
ป๊าป๊า ถนัดสไนใช่ปะ นี่ไง
เอ้ยป๊าป๊าจะสู้พี่ติวได้ยังไงพี่ติวเป็นมือสไนที่โหดที่สุดในโลกเลยนะตันจำไม่ได้เหรอ ตันอย่าแย่งพี่ติวดินี่มันเหยื่อพี่ติวชัดอ่ะ ไอ้ตันอ่ะจริงๆอ่ะเมื่อกี้ฮันยิงให้แกเว้ยเออฮันอ่ะอยากให้แกได้แบบเก่งบ้างเลย
โม้เปล่า
พี่ติวไม่ได้โม้ตันก็เห็น พี่ติวเป็นมือ
เห็นแบบตายไปเลยใช่ป่ะพี่
สไน พี่ติวเป็นมือสไนที่โหดที่สุดบนโลกตันไม่รู้เหรอ ตันอ่ะตันแม่งไม่ได้เลยว่ะ
โดนตีนปุยตาย
ตันอ่ะตันแม่งไม่ไหวเลยต้องดูพี่ติวเดี๋ยวดูพี่ติวดูพี่ติวนะ ดูพี่ติวให้ดีนะตันนะเฮ้ยทำไมตาตันสีฟ้าทำไมตาตันสีฟ้าด้วยอะ
จะไหวเหรอ คุณจะไหวเหรอเจ้า ติว
ตั
เจ้าพี่ติว
นยืนนิ่งๆเลยตันยืนนิ่งๆเลยเดี๋ยวพี่ติวทำอะไรให้ดู
เลตติ้ง
ตัน
เลต
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วไอ้คนเมื่อกี้มันใกล้ตายแล้วแต่มันน่าจะฮิวแล้ว
สวย แต่ละ โอเค ก็ตูม โต เล่นยิงเลยคุยโขบเลยพี่คุยโขบเลย เป็นชนะเป็นชนะเป็นชัย
เฮ้ยแม่งกดไม่ติดอ่ะ
เป็นชัยะเป็นชาเป็นชัยตายไปแล้วเป็นชัย
ฉั นจะยิงปืนไฟใส่มันเว้ยแต่มันกดไม่ติดอ่ะ แม่งเอ้ยอดโชว์เท่เลยอดโชว์เท่เลยอ่ะ
นายชื่อเป็นชัยใช่ไหมพี่ติว นายชื่อเป็นชัยใช่ไหมเจ้าพี่ติว
ไม่ค่ะฉันไม่ได้ฆ่าเสือดำ
บอกว่า นายชื่อเป็นชัยใช่ไหมเจ้าพี่ติว
ฉันไม่ได้ฆ่าเสือดำ เฮ้ยจันแกเลิกปาระเบิดนี่ใส่ฉันได้แล้ว
ไม่รู้ โอ้
แกน่ะตายไปเถอะ
ไปดีกว่า
ฉันจะปล่อยให้แกตายอย่างอนา
ก็คือ พี่เล่นได้กี่โมงอะ Free Fire พี่เล่นได้ถึงกี่โมงอะ
เล่นได้ตลอดอะจนกว่าพี่จะเบื่อ
อ่าฮะ อันนี้ใกล้เบื่อยัง
ยังอันนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็ ตอนนี้ค่ะมันยังไม่เบื่อมั้ง
อันนี้ยังไม่ใกล้เบื่อเลยหรือว่ายังไม่เบื่อเลยอะ
ไม่รู้อ่ะมันก็แล้วแต่อารมณ์พี่ติวอ่ะ จะเลิกตอนไหนมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจารย์พี่ติวจะใช้ปืนให้ดู วิธีการใช้ปืนที่ถูกต้อง ไอ้ตันแกเลิกปาระเบิดใส่ฉันได้แล
พยายามจะทำพี่ดูสัก้
ว
นี่เราก็เอาจริงแหละ
แกไม่ฟัง
ปิ ง
ทันน่ะแกปาระเบิดให้ฉันตายตลอดเลยอ่ะมันลดเลือดฉันไปตั้ง 60% นะตัน
เดี๋ยวฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
ฉันตายเพราะแก ตันเอ้ยเฮ้ยมันมาแล้วตันมาข้างหลังตันแล้วน่ะ ตันทำให้มันรู้ดิว่าสายฟรีก็ชนะได้ บอกมันอย่างเงี้ย
ใช่สายฟรีก็ชนะได้บ้างอีกอย่างนี้
เอ้าเราคือสายเติมเหรอ เฮ้ยแต่เราไม่ได้เติมนะเว้ยดูจากชุดพี่ติวก็รู้แล้ว
ดูจากชุดกัน ก็รู้แล้วว่าไม่ได้เติม
ใช่พวกเราไม่เติมพวกเราเป็นคนไม่เติม ตามที่ดิวมีอะไรให้ก่อนไปสู้เอ้าอะไรวะแม่งเอ้ยกำลังใจนิดหน่อยหน่อยก็ไม่เอา ตามอย่าปาระเบิดใส่ฉันขอร้องขอร้องอันนี้ขอร้อง ช่วยด้วย <laughs> ฮะน่ะเป็นมือสไนที่โหดที่สุดบนโลกเลยตัน
จานนายถึงต้องช่วยด้วย
ใช่ ตันพวกเราแพ้อีกแล้วเนี่ยเป็นเพราะแก เราแพ้เพราะแกอะตัน
เป็นเพราะแก
มาเลยเพราะฉันได้ยังไงแกมันตัวทวง
ตัวถ่วงเมื่อกี้ก็แบกชนะนะ
ไม่มันเป็นเพราะแกแหละฉันเลยตาย
ดูใครแบกดูใครแบกสามคิวเนี่ยมาได้ไง
ไม่เป็นเพราะแกแหละฉันเลยตายแกอย่าโทษความผิดให้ฉันดิ ไอ้ตันแกเปิดไอวอลขนาดนี้เดี๋ยวฉันก็ตายหรอกแม่งเลยว่าแล้ว แกแม่งโคตรทุเรศเลยตันแกกัดอาคาใช่ไหม แกล้งวางแผนฆาตกรรมแล้วนะโคตรทุเรศเลย
ทุเรศมาก
ตันเราชนะมาแล้วเห็นว่าสายฟรีชนะแล้วเนี่ย
เออสายพีจะมาแล้วเนี่ย
สายฟรีชนะว่ะตันครั้งนี้สายฟรีชนะว่ะ